คฤหาสน์อีกหลังของริชชี่ อรเณศ เจ้าของไร่ชาเชียงใหม่ หลังจากเกิดประเด็นร้อนแรงจากละครเรื่องซ้อนเงารักทำให้ชื่อของริชชี่ อรเณศกลับมาดังอีกครั้ง และกลายเป็นที่รู้จักของคนหมู่มาก จากประเด็นที่มีการเปลี่ยนตัวของนางเอกของเรื่องจากริชชี่มาเป็นมารีน่า ซึ่งปมร้อนดังกล่าวถูกแฉโดยพี่ม้าอรนภา ที่ได้พูดถึงความเรื่องเยอะของนางเอก อีกทั้งยังตอบกลับข้อความที่ชาวเน็ตไปคอมเมนต์โดยบอกว่าอย่าให้พูดเยอะ เพราะไม่อย่างนั้นริชชี่อาจจะต้องกลับดอยไปเลย ซึ่งริชชี่ได้บอกว่ายังไงก็ต้องกลับดอยอยู่แล้ว เพราะบ้านหนูอยู่บนดอย บ้านหนูน่าอยู่มากนะคะ หนูมีโฮมสเตย์ด้วย ไร่ชาด้วย ถ้ามีโอกาสพี่ๆไปเที่ยวบ้านหนูได้นะคะ และยังบอกอีกว่าพี่น้องทุกคนบนดอยน่ารักมากจริงๆ จากประโยคนี้เองทำให้เอ็นดูริชชี่มากขึ้น ซึ่งสาเหตุคงมาจากความซื่อและความบริสุทธิ์ของสาวคนนี้ จากคำพูดนี้ของริชชี่จึงทำให้ดอยปู่หมื่นโฮมสเตย์กลับมาเป็นที่รู้จักอีกครั้ง ซึ่งครอบครัวของเธอนั้นทำไร่ชา และทำธุรกิจโฮมสเตย์ที่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ และเธอก็ได้ทำชาออร์แกนิกอีกด้วย เพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องชาวราหูอีกทาง ซึ่งต้องบอกเลยว่าบรรยากาศของดอยปู่หมื่นที่เป็นบ้านของลิซซี่น่าอยู่มากๆ แต่นอกจากจะเป็นทายาทของเจ้าของโฮมสเตย์ที่มีชื่อเสียงแล้ว เจ้าตัวยังมีหน้าตาและฐานะทางสังคมที่ไม่ธรรมดาแม้เธอไม่เคยปริปากบอกใครว่าเป็นทายาทแท้ๆ หลานสาวคนเดียวของโฆษกธนาคารดังมีมูลค่าทรัพย์สินกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทสำหรับนางเอกสาวหน้าหวานอย่างลิซซี่ อรเณศ เป็นสาวเรียบร้อยถ่อมตนไม่โอ้อวดว่าตนเองนั้นรวยมาก เป็นหลานสาวแท้ๆของคุณชาลอต โทนวนิก ซึ่งเป็นนักธุรกิจระดับหมื่นล้านของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ คุณชาลอตเป็นผู้บริหารหญิงคนแรกๆ ที่ได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้บริหารเบอร์ต้นๆ ของสถาบันการเงินชื่อดังด้วยผลงานการสร้างแบรนด์ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา แถมพ่วงด้วยบทบาทของโฆษกประจำธนาคารเพียงคนเดียว ท่ามกลางแบงก์คู่แข่งก็ยิ่งทำให้ชื่อของชาลอตเป็นที่รู้จักของสื่อมวลชนทุกแขนง และยังเป็น ซี อี โอ บริษัท Media of Media จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นธุรกิจบันเทิงรวยระดับหมื่นล้านของเมืองไทยเลยทีเดียว แถมยังมีหลานสาวสุดสวยอย่างลิซซี่เป็นหลานสาวแท้ๆ ที่ไม่เคยบอกออกสื่อว่าเป็นหลานสาวจนคุณชาลอตต้องเอ่ยปากออกมาพูดเองเลยจ้า ซึ่งงานนี้ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเธอคนนี้ทั้งสวยรวยและเป็นคนดีมากๆเลยล่ะค่ะ